What
ฮัลโหล
ทำอะไรตัดไข่
ฮัลโหล
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะหินงามนะคะ
แรงยังไงวะโอ้ยคลื่นมันซัดแรง ซัดนี่ก็มันเลย
เกาะหินงามมีหินมากมายเลยทีเดียว
ไม่งั้นหนูถึงล้มแล้ว
โอ้ยเจ็บเท้าอ่ะ นี่เดินแบบเท้าเปล่าเลยนะเธอดูดิ
ช็อกโกแลตเคลือบคาราเมล
เหมือนอี ตอลัม
เว้ยอ๋อ
เจ็บเจ็บ เจ็บสวยเนาะ ขโมยกลับบ้าน เอาพอนะป้าพา เซ็กซี่เซ็กซี่เลย
อ่ะฮะ
โอ้ยดูปลามัน
หินนะหิน
จะบิวแล้วโอ้ยหน้าขาวเลยอ่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โน่นโตนปลามันไม่เนียน
ข้ามเลยหนูมัน
เป็นอุทยานแห่งชาติ
ไม่เสมอกัน ป้าป้าป้าฟังหน่อยดิไหน
ฮะ แพง
หน้าตาย
นะคะ หินค่อนข้างจะเป็นหินกรวดแล้วก็
อ๋อ ขาวเลยอ่ะ
มีลักษณะเกี้ยงกลมเนาะ
ไม่ใช่ละ
มันแบบ เป็นก้อนอย่างเงี้ย
อุ้ยเจอไข่
เหมือนหินที่อยู่ในตู้ปลา ออกปะ
เฮ้ยเจอไข่พี่
ปะ
โดน
เลย
อะไรกันเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยว
ช็อกโกแลตเคลือบคาราเมล
ช็อกโกแลตเคลือบคาราเมลค่ะ อ้ามเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ย อันนี้ผสมโกโก้ด้วยมั้ง
ชอบ ชอบ
คะ
ตั้งอยู่นี่เราจะเห็นมันจะมีสีอยู่ในน้ำอ่ะ
จะบ้าเหรอ ลุงพรประธานถามว่าไข่ลุงพรดำขนาดนี้ป่ะ
อยู่ข้างบนหินมันไม่มีสี
อ่ะ
ประธานถามว่า
เจ็บเท้ามาก
เออเนี่ยไปทางนู้นนะครับ
อ๋อ ดูนะคะทะเลนะคะ เห็นไหมฮะ เท้านี่ดูเท้าเปล่าละคุณดูเท้าเปล่าดิฉัน เลย เกาะหินงามอยู่ หินงามไหม ไอ้ปลาพยูนเกยตื้นนะคะ
น้ำมันแรงอ่ะ
มันไปหากินได้ปะ ไลฟ์สดค่ะ งามไม่เห็น
มา แค่ไปอยู่ที่แห้งๆมันจะไม่ค่อยมีสีไง
อันยอง